สวัสดีนะครับ วันนี้ผม Namiki นะครับ ผมก็จะมา เอ้ยวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีผสมพันธุ์ Pal ใน Palworld นะครับว่า Pal นั้นผสมพันธุ์กันยังไง ต้องใช้อะไรบ้าง และผสมพันธุ์นั้นมีข้อดียังไงนะครับ และความลับของการผสมพันธุ์นะครับ ก็คือ ค่ะเอ่อข้อดีของการผสมพันธุ์ Pal นะครับ ก็คือจะได้ ability ของ Pal นะครับ เพิ่มขึ้นจากตัวพ่อหรือตัวแม่ หรือว่าถ้าตัวพ่อตัวแม่ไม่มี ability ก็ ก็จะสุ่มนะครับ ability คืออะไร มันคือ มันเป็นเชิง passive skill นะครับ ติดตัวสำหรับตัวนั้นๆ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ passive skill ก็จะ ตรงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเอาเมาส์ไปชี้ได้นะครับว่ามันทำอะไรได้ มันลดอะไร ข้อเสียอะไรข้อดีอะไรอย่างนี้ แต่ละตัว passive ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นตัวนี้แต่ว่าถ้าไม่ใช่แบบตัวนี้ของที่ผมจับมาก็จะเป็น ability อื่นนะครับ อย่างเช่นของผมที่จับมาตัวนี้ ability คือเพิ่ม attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเอง แต่ลด walk speed เออผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับ walk speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงนะครับ walk speed เอาไว้ craft ของนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ใช้ craft ของอยู่แล้ว การลด walk speed ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็เอาไว้ไอ้นี่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เผาไฟด้วยพวก walk speed เอาไว้ทำงานทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้จะเอาไว้ทำงานอยู่แล้ว มันก็เลยไม่เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ อ่า อันนี้คือข้อดีนะครับ ก็คือเราได้ ability จากตัวพ่อตัวแม่นะครับ ต่อไปนะครับ ความลับของการผสมพันธุ์ Pal เอ่อ ก็คือไอ้นี่นะครับ มันจะมี Pal บางตัวที่สามารถผสมพันธุ์กันแล้วออกมาเป็นลูกผสมได้นะครับ เช่นตัวอะไร อืม เดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวง่ายๆนะครับ ตัวตัวที่ทุกคนน่าจะมีกัน เช่น กวาง กวางเริ่มต้นนะครับ กวางสีม่วง เดี๋ยววันนี้นะครับ อ่าแป๊บ ผมจำไม่ได้ว่ากวางมันอยู่เลขไหน นี่นะครับ กวาง อันนี้ก็คือกวางปกตินะครับ ก็จะเจอได้ใกล้ๆจุดเกิดแรกของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเราเอากวางตัวนี้ไปผสมพันธุ์กับธาตุดินนะครับ เช่นตัวนี้ มันก็จะ เอ่อ แบบเขาเรียกอะไร ผสมกันได้ มันจะเป็นกวางตัวนี้นะครับ เป็นกวางดิน จากกวาง normal ก็จะกลายเป็นกวางดินนะครับ เพราะว่ามัน เออเป็น มันเป็นตัวพิเศษที่มีลูกผสม มันก็จะแล้วแต่ตัวนะครับ บางตัวก็จะไม่มี ผมแนะนำว่าให้จับตัวหลักมานะครับ พอเราจับตัวหลักมาได้ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นว่า มันก็จะขึ้นตัวแบบตัวนี้ว่ามีลูกผสมนะครับ ก็จะให้เราไปหากันเอง ผมแนะนำนะครับ ถ้าว่าถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ตัวพวกเนี้ย เอาอะไรไปผสมแล้วได้อะไร ก็แนะนำว่า search Google นะครับ มันก็จะบอกว่าตัวพวกนี้ต้องเอาไปผสมกับตัวไหน หรือธาตุอะไรถึงจะออกมาเป็นตัว ผสมนะครับ อืม ต่อไปเป็นวิธีผสมพันธุ์ Pal นะครับ ก็คือ ขั้นแรกนะครับ เราต้องมี Pal เพศผู้ และก็เพศเมียนะครับ อยู่ในกรงเดียวกันนะครับ จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ตัวนั้นอ่ะ แบบ สมมุติว่าผมอ่ะอยากได้ เอ่อ มังกรตัวนี้นะครับ ผมก็ต้องเอามังกรตัวนี้เพศที่เป็นเพศเมียไปผสมกับมังกรตัวนี้ที่เป็นเพศผู้นะครับ เพื่อจะให้มันออกมาเป็นตัวเดิม แต่ว่าอันนี้ผมอยากได้ตัวอื่นก็เลย จะทำการผสมมั่วนะครับ ด้วยการเอาสิงโตตัวนี้มาผสมกับนอนแบ็กตรงนี้ วิธีผสมนะครับก็คือ เอ่อ หมายถึงวิธีการเอาเข้ากรงนั้นนะครับ ก็คือการ เอาพวกนี้มายัดใส่ พี ซี นะครับ P เอ่อ พี ซี ตรงนี้นะครับ ยัด ยัดพวกนี้ใส่ไอช่องข้างล่าง แล้วก็กด F ที่พวกมัน แล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็อย่างนี้ พาเข้าไปโยนในกรงได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่าเพศเมียมีหนึ่งตัว เพศผู้มีหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้ อ่ะ ต่อไปหลังจากที่ทำอย่างนี้แล้ว ดูยังไงว่าไข่ใกล้เสร็จหรือยัง มันจะมีวงกลมอย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นวงกลมอย่างนี้ มันก็จะหมุนรอบอันนี้ให้ครบสีส้มแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นอันแรกเป็นสีเขียวนะครับ ต่อไปวิธีเอาไข่นะครับ หลังจากที่ทำพวกนี้เสร็จแล้ว เอาตัวผู้กับตัวเมียผสมพันธุ์กันจนหลอดสีส้มอันนี้เต็มแล้ว ต่อไปมันก็ต้องการเค้กนะ เค้กวิธีทำเค้กนะครับ ก็คือการที่เรา เอ่อ ไป craft cooking pot มาวางไว้ นี่คือ cooking pot และนี่คือการ นี่คือเค้กนะครับ นี่คือหน้าตาของเค้ก เดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเค้กใช้ส่วนประกอบอะไรและหาได้ที่ไหน รอแป๊บนึงนะครับ เค้กมันค่อนข้างทำนานนะครับ อันนี้เป็น มังกรพ่นไฟเวลสี่นะครับ ขนาดเวลสี่ยังทำนานเลย ยิ่ง ยิ่งแบบความสามารถของโปเกมอนเยอะนะครับ ก็จะแบบเขาเรียกอะไร ทำอะไรได้เร็วขึ้น สมมติว่าไฟเวลสี่ก็จะเผาเหล็กได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ วิธีทำเค้กก็คือ นี่ พอเรามี cooking pot เมนูก็จะเยอะนะครับ และนี่ก็คือเค้ก เค้กก็จะใช้ข้าวสาลีนะครับ ห้าอัน แล้วก็เบอร์รี่แดง ห้าอัน เอ้ย แปดอัน แล้วก็นม เจ็ดอัน ไข่ แปดฟอง แล้วก็น้ำผึ้ง สองอัน โอเค เดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาไข่กับนมแบบเบื้องต้นนะครับ ก็คือการที่เรานั้นทำการ เอ่อ สร้างฟาร์มมันนึงขึ้นมา เป็น เอ่อ ผมเรียนไว้ไหมนะ ผมไม่มั่นใจว่าผมเรียนไว้ไหม เพราะว่าผมเล่นกับพี่ผมแล้วเราผัดกันเรียนคนละอย่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมดูแป๊บ ฟาร์ม ฟาร์มอยู่ที่ไหนนะ ผมจำไม่ได้ อืม เดี๋ยวนะ หาฟาร์มไม่เจอ ขอโทษนะครับ เอ่อ ฟาร์ม ตาไม่ค่อยดีด้วย เอ้ย ผมหาฟาร์มไม่เจอ ผมหาฟาร์มไม่เจอจริง ขอ อืม ขอเลี้ยงแป๊บนึงนะ อันนี้ ไม่มี ไม่มี อ๋อ นี่ ขอโทษนะครับ เอ่อ นี่ครับฟาร์ม ก็จะต้องเรียนตอนเวลห้า เป็นฟาร์มอันนี้ นี่ แล้วเราก็จะได้ฟาร์มอย่างนี้มา วิธีใช้นะครับ ก็แค่วางไว้ แล้วเราก็ไปหา ไก่กับงัวมานะครับ ไก่กับงัว นี่ก็จะเป็นไก่นะครับ มันก็จะขึ้นว่าไก่เก็บผักเลเวลหนึ่ง ใบไม้คือรูปเก็บผักนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นรูปตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยมันคือฟาร์มนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถฟักไข่ได้เลเวลหนึ่งนะครับ ต่อไปก็คืองัว งัวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สามารถทำฟาร์มได้อย่างเดียวนะครับ เลเวลหนึ่ง ก็จะสามารถผลิตนมได้ ส่วนที่หาพวกนี้ก็จะอยู่ตรง เดี๋ยว ผมบอกนะ ไก่เริ่มต้นมาความจริงทุกคนก็น่าจะเจอแล้วนะครับ ก็คือเริ่มมาก็เกิดมาก็น่าจะเจอเลย แต่นี้เปิดจุดให้ดูนะครับ นี่จุดที่ไก่เกิดก็จะเป็นสีเหลืองที่ mark ไว้นะครับ อันนี้คือจุดที่ไก่เกิดนะ ต่อไปจุดที่งัวเกิด จุดที่งัวเกิดก็จะอยู่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ มันออกันอยู่ตรงนี้ลองไปหาดูนะ หาไม่ยาก โอเค เราก็จะได้นมกับไข่มาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นวิธีทำข้าวสาลีนะครับ ข้าวสาลีก็จะทำด้วยการปลูกข้าวนะครับ ก็สามารถทำแปลงปลูกข้าวได้นะครับ เป็นแปลงใหญ่ เดี๋ยวผมดูให้ว่าแปลงปลูกข้าวเรียกว่าไหนนะครับ เอ่อ แปลงปลูกข้าว อันนี้ อันนี้เป็นนี่นะครับ แปลงปลูกข้าวเลเวลสิบห้านะครับ สามารถเรียนมาได้เลย ใช้สอง point แล้วเราก็วางแปลงปลูกข้าวนะครับ แล้วมันก็จะโปเกมอนที่ปลูกผักเป็นมันก็จะปลูกให้เรานะครับ หรือว่าเราจะปลูกเองก็ได้นะครับ วิธีปลูกก็กด F ค้างไว้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้าวนะ แต่ว่าเป็นเบอร์รี่ แต่มันปลูกเหมือนกัน ก็คือกด F ค้างไว้ ขั้นแรกก็จะเป็นการโรยผัก และขั้นที่สองก็จะเป็นการรดน้ำต้นไม้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็รอเวลามันโต และเราก็จะเก็บได้ แต่ถ้าเรามีโปเกมอน มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือโปเกมอนโรยเอง เก็บเอง รดน้ำเอง แล้วก็มันก็จะเอามาวางไว้ที่อันนี้นะครับ เป็น seed box นะครับ นี่มันก็จะใส่ไว้อย่างนี้ อันนี้ผมปรับคูณไม่เยอะนะ แต่ว่าพี่กับผมเล่นทั้งวันมันก็เลยดูเยอะหน่อย อืม ครับ พอเราได้ข้าวมานะครับ เราก็ได้ทำการสร้างเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องทำข้าวสาลีนะครับ ก็คือเครื่องนี้สามารถทำได้ตอนเลเวลสิบห้านะครับ นี่เครื่องนี้เลย เราต้องทำอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นเครื่องของ quest อืม แล้วเราก็ ต้องใช้โปเกมอนน้ำนะครับ ในการมาราดน้ำตรงนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ว่ามันทำยังไง ขอไปเอาโปเกมอนน้ำก่อน ตัวนี้แล้วก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้ โปเกมอนน้ำตัวไหนก็ได้นะครับ แค่ มันความเก่งขึ้นอยู่กับความเร็วในการทำนะครับ นี่ปาไปเลย นี่มันก็จะไปข้างหลัง แล้วก็ รดน้ำใส่อันนี้ แล้วอันนี้มันก็จะโหลดเรื่อยๆนะครับ นี่มันก็จะโหลดเรื่อยๆ โหลดเรื่อยๆ พอมันครบวงกลมเราก็จะได้ข้าว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอเราได้ข้าวใช่ไหมครับ แล้วก็เอาข้าวมาใส่กล่องหรืออะไรก็ได้นะ คือเก็บไว้ส่วนไหนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงในบ้านเรามันก็นับของที่อยู่ในกล่องด้วย โอเค พอเราได้ข้าวแล้ว ต่อไปเหลืออะไร เหลือน้ำผึ้งใช่ไหมครับ น้ำผึ้งวิธีได้นะครับ ก็คือการ เอ่อ ฆ่า พวก แมลงที่มีน้ำหวาน เช่น เอ่อ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเลื่อนหาให้ตัวไหน หาง่ายๆ มันก็จะมีผึ้งนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมแนะนำ มันเป็นตัวที่หาง่ายมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนว่ามันอยู่เลขไหน ผมจำไม่ได้ตอนนั้นอยู่เลขไหน เอ่อ มันอยู่เลขไหนเนี่ย ผมหามันไม่เจอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพามัน เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับ ทุกคนจะได้เห็นภาพด้วย ถ้ามีคนมี fast travel นะครับ ให้ fast ไปที่ตรงไหนนะ ไม่ใช่ตรงนี้ ให้ fast ไปตรง ผมหาแป๊บ อ๋อ ตรงนี้ครับ ข้างบนนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเค fast ไปเลย เกมนี้ map ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ โอเค นี่นะครับ ผมแนะนำให้ฆ่าตัวนี้นะครับ เป็นผีเสื้อ ก็จะ drop น้ำผึ้ง อย่าไปยุ่งกับตัวนั้นนะครับ มันอันตราย มันไม่เป็นมิตรนะ พูดถึงก็ไอ้นี่เลย โอเค เราฆ่าตัวนี้แล้วก็จะได้น้ำผึ้งนะครับ นี่ โอเค ทุกคนก็มาตรงนี้ได้นะครับ สำหรับคนที่จะมาเอาน้ำผึ้ง แล้วก็มีบอสผึ้งด้วยนะครับ ทางไปก็อยู่แถวแม่น้ำนะครับ ลองหาดูมันจะเป็นถ้ำ เดี๋ยวผมอาจจะทำ เดี๋ยวพอหลังๆผมอาจจะทำคลิปแยกรวมรวมไอ้นี่นะครับ รวมการ หาบอสทุกตัว แล้วก็ตีบอสทุกตัวนะครับ เพราะ คนไทยส่วนใหญ่จะทำเป็น part ๆ แต่ว่าผม คอมผมไม่แรง พอที่จะนั่งอัดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ผมก็เลย ทำได้แค่คลิปสอนนะครับ ต้องขออภัยด้วย สำหรับคนที่อยากดูผมเอาชีวิตรอดนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้น้ำผึ้งแล้วก็ได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับ เราก็จะ สามารถทำการ craft เค้กได้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีพวกนมพวกไข่นะครับ ต่อไปผมจะสอนทางลัดนะครับว่าสำหรับคนไม่อยากทำฟาร์มนม ไม่อยากทำฟาร์มไข่ เราจะทำยังไงได้บ้างแบบ ขี้เกียจทำฟาร์มอะไรอย่างนี้ โอเค มีวิธีหนึ่งนะครับก็คือ ขั้นที่หนึ่งนะครับ เราต้อง fast travel เออแล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีเหลืองนี้เหมือนมันจะเป็นเหมือนทะเลทรายนะแต่ความจริงมันไม่ใช่ กด warp มา แล้วเราก็ลงมาตรงนี้ เดินตรงมาเดินตรงมา แล้วก็มาตรงนี้ ก็จะมีคนคนนี้อยู่นะครับ เป็นนักขายของเล่ร่อน ก็คือสามารถกดซื้อได้ ก็จะมีไข่กับนมพร้อมเลยนะครับ ซื้อไข่ทั้งหมด แปดฟอง นม เจ็ดอัน นี่นะครับ แล้วก็ใครใครที่ไม่ไม่อยากปลูกข้าวก็ซื้อข้าวตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำเพราะมันค่อนข้างแพงหนึ่งร้อย เราเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าหนังอะไรอย่างนั้น นมกับนมกับไข่ยังพอได้อยู่นะครับ เพราะมันแค่อันละห้าสิบ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วเราก็กลับบ้าน อ่า และสำหรับใครที่ขี้เกียจว้าไปว้ามาบ่อยๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้จับตัวนั้นมาไว้ที่บ้านเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมจับ Pal ก็จริงแต่สามารถจับคนมาไว้ได้นะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ ถ้านั่งดูคลิปผมว่าที่บ้านผมมี เอ็น พี ซี เดินไปเดินมาอยู่นะครับ ตัวเมื่อกี้ แต่ว่าผมตอนนี้ผมไม่รู้เขาไปไหนแล้วนะ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นเดินผ่านๆอยู่ อ่ะนั่นไง นี่นะครับ ตัวนี้ผมจับมานะครับ ปลาโปเกบอลจับได้ปกติเลย แต่อาจจะจับยากนะครับ แนะนำว่าถ้าจะจับให้ใช้บอลแดงนะครับ บอลลูกนี้ ถ้าจะจับนะ เพราะว่ามันจับค่อนข้างยาก และตัวนี้สามารถคุยได้ปกติเลยนะครับ สามารถคุยได้ซื้อของได้ปกติเลย โอเค ต่อไปเราก็ทำเค้กนะครับ สร้างเค้กมาหนึ่งอัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าเค้กมันค่อนข้างทำนานนะ โอเค ต่อไปหลังจากที่เรามีเค้กนะครับ เราก็จะเอาเค้กไปให้ เจ้าสองตัวนี้นะครับ ที่กำลังผสมพันธุ์กัน ก็คือตอนนี้วงกลมเสร็จแล้ว quest แรกเสร็จแล้ว เราก็จะยัด quest เอ้ย ยัดเค้กเข้าไปในกล่องอันนี้ กล่องอันนี้จะอยู่หน้าอันนี้นะครับ แล้วก็รอตัวผู้กลับมานะครับ ตอนนี้ ตัวผู้มันไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะไปกินข้าวนะ นี่ไงกำลังเดินกลับมา และไข่ก็จะได้นะครับ นี่ เป็นไง ไข่สายฟ้า อันนี้เป็นไข่สายฟ้าขนาด ใหญ่นะครับ ไม่ใช่มหึมา เกมนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะมีไข่สามไซส์นะครับ มีไข่ไซส์ปกติ ไซส์เล็ก เอ้ย ไม่ใช่ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ แล้วก็ไซส์มหึมานะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่ฟักไข่นะครับ วิธี craft ก็ตามนี้เลย ใช้คริสตัลฟ้า สิบ อัน ใช้ เอ่อ ผ้า ห้า อัน ใช้ stone สามสิบ อัน ใช้ไอเกียร์ เอ่อ ไอ้นี่นะครับ เกียร์ เอ้ย หัวเทียนเนี่ยไม่ใช่เกียร์ <laughs> พูดผิด เกียร์ สอง อันนะครับ แล้วก็จะ craft ได้มาเป็นอย่างนี้ ต่อไปวิธีฟักไข่นะครับ วิธีฟักไข่นะครับ เราก็จะดูนะครับ เวลาเรายัดไข่เข้าไปในนี้ว่ามันบอกว่าอะไร อันนี้มันบอกว่า มันหนาวเกินไป ต้องทำให้ร้อนกว่านี้ อันนี้มันหนาวเพราะว่าผมเอาน้ำแข็งบางประกบสองอันนะครับ ให้ทุกคนดูว่าถ้ามันหนาวเกินไปจะเป็นยังไง ต่อไปถ้าเราวางไว้ที่ปกติล่ะ จะเป็นยังไง มันก็หนาวเกินไปอยู่ดี เราก็ต้องเก็บ แล้วก็เอาไปวางที่อื่นนะครับ เกมนี้กด B นะครับ ในการสร้างของ แล้วก็สามารถกด C ในการทำลายของได้นะครับ มันจะได้ของคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็คราฟใหม่ได้เลย นี่ ต่อไปนะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราจุดกองไฟนะครับ เกมนี้ใช้วิธีเพิ่มความอุ่นด้วยการจุดกองไฟนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผม เล็งใส่ไข่ไม่ได้ นี่นะครับ อ่ะ ถ้าเราใส่ไข่เข้าไปในนี้ล่ะ มันบอกอุณหภูมิกำลังโอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ speed เท่ากับอุณหภูมิโอเค แต่ถ้ามันขึ้นว่า เอช โอ ที hot แปลว่ามันร้อนเกินไป ให้พาไปที่ที่ไม่มีกองไฟ หรือว่าใกล้ๆน้ำนะครับ มันก็จะเย็นขึ้น สำหรับคนที่ไม่มีไอ้น้ำแข็งแบบผมนะครับ โอเค การผสมพันธุ์โปเกมอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ เอ่อ ทำเค้ก เอาโปเกมอนมายัดใส่กรง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มันอาจจะดูยากตรงที่ว่าผมอธิบายของทำด้วยนะครับ แต่ความจริงมันทำง่ายมาก ก็แค่เค้ก แล้วก็ ยัดใส่กรงแค่นั้น คลิปต่อไปนะครับ ผมคิดว่าจะ สอนทำฟาร์มเหล็กนะครับ ถ้ามีคนอยากดูนะครับ ผมจะสอนทำฟาร์มเหล็ก คิดว่านะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูกันคร่าวๆว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะสอนทำ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือโปเกมอนเราจะหมุนหมุนใส่เหล็กนะครับ เกมนี้ยังไม่มีฟาร์มเหล็กแบบสำหรับ ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีนะครับ ฟาร์มเหล็กแบบที่เกมมันทำขึ้นมา อันนี้เป็นฟาร์มเหล็กประดิษฐ์นะครับ เป็นฟาร์มเหล็กที่ ทำด้วยมือเรานะครับ เหล็กมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆตรงนี้ แล้วเราก็ปั่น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  และมันก็จะมาใส่กล่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะครับ ว่าทำยังไง นี่เหล็กสามร้อยก้อน เกมนี้ยังไม่มีฟาร์มอย่างที่ผมว่านะครับ ฟาร์มเหล็กของตัวเอง ตอนนี้จะมีแค่ฟาร์มต้นไม้แล้วก็ฟาร์มหินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าฟาร์มต้นไม้กับฟาร์มหินเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใส่ชุดแป๊บ นี่ทะเลทรายนะครับ ก็จะร้อน เกมนี้ก็จะมีชุด ชุดปกติ ชุดกันร้อน ชุดกันหนาว นี่นะครับ ก็จะเป็นฟาร์มหินนะครับ ก็คือเราแชะ เราแบบฟาร์ม ฟาร์มหินที่ craft ด้วยวิธีแบบไอ้นี่นะครับ แบบของปกติ อยู่ไหนนะ ฟาร์มหิน เอ่อ นี่นะครับ ฟาร์มหินฟาร์มไม้ก็จะครับ อย่างนี้ ก็เรียนได้ตามปกตินะครับ ส่วนวิธีทำให้โปเกมอนมาขุดเองนะครับ ก็คือเราต้องดูความสามารถโปเกมอนนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้มันตาย ขอคิวแป๊บ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันแรกเป็นรูปไฟใช่ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละรูปเลยนะครับ อันแรกเป็นรูปกองไฟใช่ไหมครับ เอาไว้จุดไฟเผาเหล็ก อันที่สองเป็นรูปรดน้ำ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ หรือทำข้าวสาลี อันที่สามปลูกผัก อันที่สี่ทำไฟฟ้า อันที่ห้า คราฟของ อันที่หกเป็นรูปใบไม้สองอัน เอาไว้เก็บพืชผัก อันที่เจ็ด รูปขอนไม้ตัดต้นไม้ อันที่แปด ก็จะเป็นอีสเตอร์นะครับ ก็คือเอาไว้ ขุดหิน ขุดเหล็ก ตามเลเวลนะครับ ต่อไปเป็นรูปถ้วย เหมือนถ้วยอะไรสักอย่างนะครับ เป็นน่าจะถ้วยชานะ มันคือทำยาครับ ต่อไปเป็นรูปน้ำแข็ง เอาไว้สร้างน้ำแข็งเพิ่มความเย็น รูปกล่องเอาไว้เก็บของ เข้ากล่องอะไรอย่างนี้ รูปต่อไปก็เป็นรูปฟาร์มที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้มันก็จะขุดเองนะครับ ขุดเองไปเรื่อยๆ นี่หิน อันนี้ผมปล่อยไว้ประมาณห้าชั่วโมง เอ้ยสิบกว่าชั่วโมงนะครับ ถึงมันเต็มสองอัน ห้าชั่วโมงไม่น่าพอ เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ขุดเรื่อยๆนะครับ ขุดเรื่อยๆทีละหนึ่งทีละหนึ่ง มันดู มันดูนานนะครับ กว่าจะกว่าจะได้ แต่ว่าถ้าเรามีโปเกมอนขุดเร็วๆอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะปล่อยไว้ เราไปทำอะไรรอเล่นเกมอะไรอย่างนี้ เล่นแบบตีบงตีบอสกลับมาเหล็กก็เยอะแล้วครับ สี่ห้าพัน และก็อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเบอร์รี่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มงัวที่ผมบอก งัวมันก็จะผลิตนมให้เรา โอเค อืม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ที่ผมมาสอนเล็กๆน้อยๆกับการ ทำการเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ผสมพันธุ์โปเกมอนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม และถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปอาร์คนะครับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผม ผมค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผม ถึงมันจะเล็กน้อยสำหรับช่องอื่นแบบสิบ ยี่สิบ อะไรอย่างนี้ แต่ผมก็ดีใจนะครับ ที่ทุกคนมานั่งคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากมาเล่นกับผมนะครับ เทา ผมจะทิ้งลิงก์ที่ขอไว้ด้านล่างนะครับ เหมือนอาร์คเลย ก็คือมาเล่นด้วยกันได้ ถ้าผมว่างผมก็จะ เอ่อ ตอบแชทนะครับ อะไรอย่างนี้ทันทีเลย ผมเล่นกับพี่ชายสองคนนะครับ เป็นพี่ผมอีกคนนึง ตอนนี้ก็อยากได้สมาชิกเพิ่มสัก สองสามคนนะครับ เพราะว่า เออแบบ เล่นสองคนมันก็แบบคนน้อยๆนะ ผมก็อยากเล่นกับ คนอื่นให้เยอะๆอะไรอย่างนี้ แต่ผมก็ไม่รับเยอะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เพราะว่าคอมผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมกลัวแบบคนเปิดเซิร์ฟพร้อมกันแล้วมัน lag อะไรอย่างนี้ เอ้ยเปิด map พร้อมกันแล้วมัน lag โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ รอติดตามด้วยนะครับ แต่ถ้า ถ้าไม่ติดว่าผมติดเกมนี้น่าจะเป็นคลิป ARK นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังผมนะครับ มีอะไรอยากแนะนำสามารถแนะนำได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ Goodbye.